ไปตามหาเจ้ามือให้หน่อยโอเค พี่ใหญ่ โครงการเอาพูดถึงงานประกวดพระก่อนที่จะเริ่มอ่ะ
อ่ะ งานประกวดของเรานะครับจะเกิดขึ้นนะครับก็ประมาณนะครับเดือนหน้าที่จะถึงแล้วนะครับก็คือ
ไม่ใช่ประมาณเดือนหน้าเลย
ก็เดือนหน้านี้แหละแต่ว่ามันจะอยู่ปลายหน่อยนะครับก็คือวันอาทิตย์ที่
อ่า อ่า
ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราเจอกันที่บริษัทไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานครนะครับ
พร้อมทุกอย่าง
อ่าตอนนี้มีความพร้อมของเราเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วก็คือหนึ่งสถานที่นะครับแล้วก็พระที่เตรียมไปกรรมการนะครับอาหารการกินเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับทุกอย่างนะครับเบ็ดเสร็จเหลือแต่
กรรมการ
สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเจอกันหน้างานอย่างเดียว
กรรมการเราคัดเลือกกรรมการที่เป็นที่ยอมรับของทุกคนนะครับอาจารย์สุเทพ
ครับ ครับ
อาจารย์บอย
ครับ
พี่อ้วน
ครับ
และใครครับ
ท่านด็อกเตอร์นะครับอ่าก็ก็คือเราอ่ายืนกรรมการชุดเดิมนะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมขึ้นมาสองท่านก็คืออาจารย์จงกับครูชานะครับ
ครับ ครับ ครูชาสมพิษณุโลก
ครับก็จะเดินทางมาเสริมทัพกันนะครับเดี๋ยวจะฟันธงเกี่ยวกับเรื่องการนั่งประจำโต๊ะอีกทีหนึ่งนะครับเบื้องต้นเนี่ยก็คือเราต้องมีกรรมการ
ครับ ครับผม
support คือ spare ไว้สองท่านเพื่อป้องกันหนึ่งอาจจะพระเยอะนะครับถ้าพระน้อยก็ไม่เป็นไรแต่พระเยอะนะครับก็ต้องเปิดโต๊ะเสริมเข้ามานะครับก็เป็นโต๊ะเสริมนะครับ
ในงานประกวดนะครับพี่ใหญ่มีกล้องพันเท่าโดยอาจารย์อ้วน
ครับ
คอยตรวจสอบให้ดู
ใช่ครับแล้วก็
แล้วก็พี่วิสุทธิ์ตาเทพ
ใช่มีเครื่องอีกตัวหนึ่งก็คือเอาไว้ตรวจพระนะ
มวลสาร
ก็ถือว่าใครที่ ไม่แน่ใจว่าพระตัวเองแท้หรือไม่แนะนำว่าไม่ต้องถามกรรมการเลยไปที่อาจารย์อาจารย์วิสุทธ์เลย
สองคนเนี้ย
จบเลยอ่าอ่าอาจารย์วิสุทธ์กับอาจารย์อ้วนนะครับแล้วจบเลยนะครับเราจะได้ป้องกันเรื่องว่าหนึ่งพระเก๊แท้เทียมนะครับเราไม่อยากให้เกิดปัญหาคือถ้าคุณไม่มั่นใจคุณไปตรวจนะครับแต่ถ้าคุณมั่นใจคุณมาได้เลยนะครับเราจะได้ไม่ต้องเกิดปัญหาว่าเก๊แท้เทียมที่หลังนะครับอยากให้จบ
เออ อย่าง ขึ้นกล้องพระขึ้นกล้องพันเอ็กของอาจารย์อ้วน
อ่า
พระทอง
ก็จะรู้เลยว่าถึงไม่ถึงอ่าอันนี้ฟรีฟรีฟรีแน่นอน
ฟรีก็ไม่เสียตังค์ ไม่เสียตังค์ แต่ของพี่วิสุทธิ์นี่องค์ละหนึ่งร้อยเพราะ
อ่าก็เป็นการให้บริการกันนะครับ
เพราะเครื่องเขาคือมาซื้อมาเป็นล้าน
อ่าใช่เพราะว่ายุคยุคคือผมนะผมพูดตรงๆนะ คือใครที่จะเช่าพระผมผมอ้างอิงจากเครื่องตัวนี้นะครับแต่ใครจะไปตรวจเครื่องตัวไหนผมไม่รู้
อ่า
ผมผมยึดเครื่องตัวนี้เป็นหลักย้ำนะครับว่าผมเลือกอาจารย์วิสุทธิ์เป็นหลัก
แล้ว แท้สายวิทยาศาสตร์นะครับแล้วแต่คุณจะเชื่อสถาบันไหน
อ่าถ้าคุณเชื่อสมมติเชื่อห้างก็คุณก็อยู่กับห้างเชื่อกล้องตัวนี้ก็โอเคตัวนี้เชื่อกล้องเออออริเบนอะไรพวกเนี้ยก็ไปชุดหนึ่ง
อ่า ครับ
หรือคนใดคนหนึ่งที่คุณนับถือก็แล้วแต่คุณแต่ผมยึดยึดตามที่ว่าหนึ่งของผมและก็เครื่องอาจารย์วิสุทธิ์แบบนี้
เดี๋ยว เป็นอย่างนี้ แท้ของใหญ่เป็นแบบนี้
ถ้า ถ้าใครจะเอาแบบผมเช่าแบบนี้มาเช่าได้เลยแต่ถ้าบอกว่าอ้างกับนายกนายคอคุณไปเลยไปเช่าคนนั้นเลยจบแล้วไม่ต้องทะเลาะกับผมนะครับ
อ่า แล้วก็อย่าเอาพระคนอื่นมาถามใหญ่แล้วอย่าเอาพระใหญ่ไปถามคนอื่นเขาตีเก๊แน่นอน
ครับ เพราะว่ามันเป็นการแบ่งกลุ่มกันไปแล้วนะ